สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมพอยอดวร 99ก็จะ พาท่านผู้ชมไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย เฮงลุงเรื่องกับลุงอึง นะครับ ผมยอดวร 99บ่ได้ไปนำจึงได้ข้อมูลแห่งแบ่งปัน จากนนทยาพารวย กับเฮงลุงเรื่องแบ่งปันข้อมูลให้นะครับขอขอบคุณมากนะครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตาม เป็นกำลังใจนะครับเด้อ นะครับ ไปฟังนำกันนะครับว่าเพิ่นได้ สัมภาษณ์กันเพิ่นสิได้แนวทาง เลขเด็ดมาจังใดนะครับ เพราะว่าลุงอึ่ง ก็ได้รดน้ำมนต์นะครับ ที่พระอาจารย์เพิ่นรดให้นะครับ คือมื้อนั้นผมเองก็อยู่นำกันแหละครับ แต่ว่าผู้คนมา หาพระอาจารย์ก็หลายคนนะครับ แต่ว่าก็บ่แล้วง่ายผมก็เลยกลับเข้ามาบ้านก่อน หลังจากรดน้ำมนต์จาก ทางไกลแล้ว เพิ่นก็เอิ้น ลุงอึ่งนี่แหละเขาไปรดน้ำมนต์ให้นะเพราะว่าฝันบ่คิวนะครับก็มีลุงอึ่งผู้หนึง ทายกสุขผู้หนึงแล้วก็พ่อใหญ่ลอยผู้หนึงพ่อใหญ่อาจผู้หนึงได้รดน้ำมนต์นะครับ แต่ว่าผมเองก็บ่ได้ไปรดน้ำเพราะว่าผมเข้ามาในบ้านนะครับ ออกไปยังได้ยินว่ารดน้ำมนต์ให้นะครับ ครับก็เพิ่นรดน้ำมนต์แล้วเพิ่นก็เลยฝันดีนะครับ ดังนั้นก็เพิ่นสิฝันได้เลขจังไดนั่นก็ไปฟังนำกันนะครับ ไปพร้อมพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีเด้อลุงอึ่งเด้อ
ครับ
งวดที่ผ่านมานนทิยาเอาแนวทางของลุงอึงมาลง ถ้าจำว่าผิดมันเป็นเลข เป็น157บอกกับลุงเป็น157คือ 175ค่ะ
157
FC เพิ่นก็หมุนไปหมุนหมุนหมุนสามกลับนะคะ
157 157
เพิ่นก็โชคดีอยู่เพิ่นก็ โอนเงินมารวมทำบุญกับลุงอึงนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยนนทิยาที่เพิ่นจุดประสงค์ที่ว่าเพิ่นว่า สร้างวัดลุงอึ่งนนทิยาก็เอาไปให้พอยอดว่อน ที่ว่าจะปั้นหินอ่อน ส่วนหนึ่งที่ว่า ให้ระบุว่าให้ลุงอึ่งเนี่ยนนทิยากับมานี่
แล้วก็ไป กระเบื้องปูขาวนะ
ค่ะนะคะก็มานี่
ซื้อของมาไว้เบิดเลยนี่นะ
ค่ะก็มีคุณโบ200 บาทนะคะ FC ไม่ประสงค์ออกนาม100 บาท คุณวิภา500 บาทนะคะ คุณอรนุช300 บาท รวมเป็นเงิน1,100 บาทนะคะ
ครับ
ถึงมือลุงอึ้งแล้วนะคะ
คุณ FC นะครับ
อวยพรให้ FC นะคะ
ครับงวดนี้ก็ให้โชคมาน้ำกันนี่เราแหละตัดเอา
โศกหมานน้ำกันคือเก่าฟันเราบ่
ครับ ฝันแล้ว
เอาฟันฟันฟันเว้าว่าเว้า ฟันว่าจังได
ฝันว่าได้เลข553ข้างบนเด้อสันข้างล่างหัน56ครับ
553
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายมาบอก
มันเป็นผู้ชายเด้อ
ตาคือบอกง่ายบอกได้
ผู้ชายเก่าเหรอครับ ข้างล่าง56
ตาบอกทั้งบนทั้งล่าง
ครับ แต่ก็ซื้อบนซื้อล่างน้ำตัวแต่ก็มันออกสลับ
553กับหยังก็ลุง
ข้างล่างอ่ะ56
56ป้ามิตร
หามาแหงบ่งวดเนี่ย
ลุงฝันแต่มื้อใดค่ะ
ได้ยกสองมือแล้วครับ
บ่ค่ะได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
โอ้ได้หลายแล้ว <laughs> ได้หลายไปครับ
ได้หลาย ได้หลายนี่ได้หลายตัวใดได้หลาย53 หรือได้
ได้ 56 53 35 56 65นี่แหละซื้อกลับเนาะ
ละ อ๋อลุงซื้อสองคู่กลับไปกลับมา
ครับ ครับ
ก็เท่ากับว่า ไปกลับบนล่าง
ครับ
ไม่ถามมัน
ที่เพิ่นว่า56นี่เป็นเลขล่างนี่ก็เอาขึ้นบนน้ำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าซื้ออะไรก็บ่ดี ต่ำต่อเพิ่นว่าซื้ออะไรต่ำต่องออะไรมันก็คดเพิ่นว่า งอซื่อๆ ไปกลับบนล่างเลยนะครับ
ได้ลอตเตอรี่หลายใบแล้ว
ตัดพร้อมเด้อนี่
ได้หลายใบแล้ว
ซื้อไว้ตั้งมือใดลุง
ซื้อไปเมื่อวานนี้
เมื่อคืนนี่ฝันบ่
เมื่อนี้ไปก็ซื้ออีก
เอา
นี่ไปก็ซื้ออีก
ครับไปซื้ออยู่งานศพเป็นยังบุยิม
ซื้อบ่ทันอิ่มอยู่ อ๋อลุงไปงานศพมาบ่โอ้สมพรนนทิยาผ่านไปทางคุณบ่เห็นลุง
56 53 ครับไปงานบ้านหนองหว่า
อ๋อ
โอ้ไปบ้านของหลานดิ
พี่น้อง เสียผู้เฒ่า
ตั้งแต่ได้หลายงวดมานี่
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วก็ฝันดีนะครับ
บ่คะฝันว่าจังใด
ฝันว่ามันเป็นดีๆจังซี่แหละมันก็ฝันดี
อ๋อฝันเป็นไปใจดีใจงามบ่คะ
ครับใจดีใจงาม
เป็นตาได้เฮอยู่มันบ่งวดนี่
ครับว่าสิได้เฮแล้ว
นะคะ
ก็ไปรดน้ำมนต์มาอาจารย์ว่า ฝันบ่แม่นปานใดเนาะว่าซั่นไปรดน้ำมนต์มามัน2-3มื้อก่อน
อ๋อเพิ่นว่าช่วงนี้ลุงอึงฝันบ่แม่นรดน้ำมนต์ให้ฝันแม่นบ่ค่ะ
ครับให้ฝันแม่น
โอ้
สั่งว่า
แสดงว่าไปเข้าน้ำอยู่ตอนนี้
เข้าน้ำใหม่
<laughs> เข้าน้ำจากกับไม้ไหม
ว่าสวดคักเลยอาจารย์ใหม่ก็เลย
สั่งว่าเด้อโอ้ยพี่น้อง FC ฟังเด้อค่ะผู้ใดฝันบ่แม่นไปรดน้ำมนต์กับพระอาจารย์
สวดประกาศเตือน
เนี่ย
รดแล้วสิให้ฝันแม่นนะคะ
เป็นเก่งนะอาจารย์นี่
ลุงอึงว่า
อาจารย์ใหม่เป็นเก่งนี่เรื่องน้ำมนต์เรื่อง
สรุปว่าลุงอึงฝันว่ามีผู้ชายมาบอกมันบ่ค่ะ
ครับ
บอกทั้งบนทั้งล่างทั้งสองโตสามโตนะคะมันบอกว่า553กับ56นะคะ
ข้างบนข้างล่าง
ส่วนโตลุงอึงนี่ไปซื้อลอตเตอรี่5335 5665จัดไว้หลายใบแล้วนะคะ โอ้ยสัมพ่อเลขตัวนี้หาซื้อบ่มีย้อนลุงอึงเอาหมดบ่ค่ะ
แรกแล้ว
มาจอดอยู่น้องสีกับบ่มีเลขตัวนี้
นะคะ
ผมซื้อหลายแล้วหลายใบแล้ว
อยากได้อยู่กับบ่มีแหมลุง
ไปงานศพคนขายลอตเตอรี่หลายบ่ค่ะอยู่บ้านน้องว่า
หลายแต่ว่าผมมี
บ่มีตัวนี้
บ่ ได้มาสองคู่มั้ง
จ้า
ซื้อ53
อยากได้อยู่ได้เลข53
คันหาบ่ได้ลีกับเอกชนท่านแล้ว
เอกชนแล้วใต้ดินน้ำเนี้ย
วัดกันที่เอกชนครับ
ระหว่าง53กับ56ลุงมักตัวใด
เพราะว่ามักทั้งคู่เลยบางที่มันอาจเสียข้างบนทั้งล่างเลยหมดเนี่ยนะเคยเข่าได้ครับ
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่โหลดแอป
เคยเปลี่ยนนี่ดีเนาะ
เคยเข่าผมเคยเข่างวดนั้น14กับ94ออกถึงข้างล่างข้างบนเลย
ก่อนที่ลุงบ่ทันได้เอามาลงซอง
ครับ ผมว่าในลงช่องนะ
ช่วงนั้นบ่ทันได้เอามาลง
เนี่ย 14มาข้างหลังก็มาถึง4ก็มาลงช่อง
เราต้องมาลงช่องแล้วงวดเล็กงวดนั้นมันเข้า14ดีเนาะ
ครับก้อนนั้นผมก็ถือ
ก่ อนปีใหม่
ผมก็ถือ
ก่อนหน้านั้นมันช่วงกลางปี
โอ้ยงวดนี้เขาทั้งบนทั้งล่างคือเก่าในกับไทยเนาะ
เลขงามๆเนาะลุงเนาะ
เป็น พี่น้องในเลขงาม
556เลขงามๆเออ 553 553
ดีดี ดีบ่ดีดีบ่ดีมันขึ้นไปเป็น653ก็ได้นี่นะ
บ่แน่
แล้วก็มา56ข้างล่าง
<laughs> ไว้โจก็สิเตะเข้าโกเบิด
โอ้ย
ไปกลับก็
เอาถ้าขึ้นทั้งล่องแล้วเนาะ
55ก็บ่น่าซื้อ55เนาะ
มันซื้อเลขอันนี้มันซื้อได้
น่าลงทุนอยู่
55ก็น่าซื้อ
3 กลับ
ครับซื้อกลับเอาน้ำแน่
ค่ะ
เลข55ก็เป็นตนาซื้อ
ครับ
เลขกัน
ซื้อง่าย
53 65มันก็น่าซื้อล่ะเรียกมันวนๆอยู่นี่ไหม
ครับ ครับ
วนเป็นเสียทั้งบนทั้งล่างอีหลีว่างวดนี้
ประเภทอยู่นำกันประเภทฝันบ่ลุง
บ่ฝัน
หรือมันเพิ่นยากนำงานศพอันหลานที่ตายเด้มื้อสองมื้อมาเข้าฝันบอกเลขบ่ค่ะ
นะ บ่บอกตีเงียบกริบเมื่อคืนก็นอนอยู่ผู้เดียวเลย
ป้า บ่ค่ะ
เขาไปเบิ่งหมอลำกันก็เงียบ
บ่มาบอกเลขเลย
หมาก็บ่หอนบ่หยัง เฉย
เพิ่นคือ ป่วย
ตีมัน
มื้อเดียวเสียเลยเนาะลุง
แม่น
คนนี่ก็แปลกเนาะ
มันมีหลายโรคนะ
ค่ะ
ผู้จัง
หายใจบ่ออกอึดอัด
บ่ได้ ผู้จังบ่ได้ป่วยได้นอนไป
ที่จริงพวกหนูว่าสิไปสัมภาษณ์ลุงแต่มื้อพุ่นแล้วบัดนี้ยากงานศพหนูเลยบ่กล้าไป
เห็นงานศพน่ะบ่มาแต่
ลุงเฮงว่าจะไปใกล้เพิ่นเด้อเพิ่นยากว่าซั่น
เห็นงานศพก็เลยว่าโอ้บ่ไปดอกกลับบ้านดีกว่า
มันพี่น้องกันนำใน
ค่ะ
เป็นพี่น้องลูกหลานนี่หั่นก็ต้องช่วยตลอดเนาะ
นะคะ
รับพารับหยัง
สรุปนะคะสรุปคลิปนี้ลุงอึ่งกับฝันบ่หลายฝันหน่อยๆฝันเป็นโตโคโลนะคะฝันว่าผู้ชายมาบอก
วันหน่อยๆ
ลุงอึ่งก็เป็นคนเว้าหน่อยๆ
เอาช่วง เวลาเท่าใดลงที่ลงฝัน
ประมาณใกล้ๆแจ้งนี่แหละครับตี 1 ตี2ตี 3นี่แหละ
โอ้ใกล้ๆแจ้งแล้ว
พอตี4ผมก็อยากลุกแล้วตี 5ครับประมาณนี้แหละครับใกล้คันแล้ว
ครับบ่ได้เบิ่งเวลาเนาะ แต่ว่าก็ก่อนแจ้งกันธรรมดากันคนเคยลุกเวลาใดสิลุกเวลานั่นแม่นบ่
ครับ ครับฝันแล้วก็ตื่นเลย
อ๋อครับ
เป็น553นะคะ ผู้ชายมาบอก553เลข3ตัวบนนะคะ แล้วก็2ตัวล่างเพิ่นบอก56นะคะก็บ่แน่นะคะเลขอาจจะสลับก็ได้นะคะ อาจจะออก56บน53ล่างก็ได้นะคะ เพิ่นบอกว่าการพลาดก็คือไปกลับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ครับให้พี่น้องสุขๆมันๆเด้อให้ได้เพิ่งบารมีลุงอึ้งอีกเด้อให้คืองวด14นั่นถือกันหมด ทั่วประเทศทั่วโลกกันโลด
หางเดียวเนาะผู้ใดบ่มักเลขหางเดียว
หางเดียวคอลอยงวดนี้ก็ได้หางเดียวคอลอยเด้อ
เลขอย่างเดียว
เพิ่นบ่ให้หลายโตเด้อแล้วเพิ่นก็บ่เว้าหลายฝันก็บ่เคยฝันยาวเดะลุงอึ่งฝันน้อยๆฝันน้อยๆน้อยๆผู้มาบอกก็บ่ลีลาเด้อติลุง
ฟันหน่อยๆ
แม่นบ่ลีลาดอก
ลุงเคยเห็นหน้าเพิ่นบ่
บ่เห็นจักเทื่อได้ยินแต่เสียง
ยินแต่เสียง
โอ้เคยได้ยินเสียงอยู่
ครับ
เสียงผู้เก่า
เสียงผู้เก่าหั่นน่ะ
บ่เคยเห็นตัว
ห้องบอกเลยออกไปเลย อาจสิเข้าบ้านผมบ่ได้เนาะเพราะว่าที่
อ๋
โอ
อ
นั่นบ้านผม้มันก็
แม่น
ภูมิอยู่บ้าน
ภูมิแห้งบ้านผมมีทุกอย่างเนาะเอามาไว้
เพิ่น
เข้าบ้านบ่ได้
ก็สิเข้าบ้านบ่ได้สิฮ้องบอกกันเนาะ
บ่ได้ดอก ห้องบอก
ครับ
มีทั้งตะขอสร้างก็มีอยู่หั่นนะ
อืม
พระลูกของผู้คุณลูกอย่างมาก ผายันผาเยินก็หลาย
บ่ เสียงนี่บ่เป็นเว้าซื่อๆมันว่าเป็นคือจังตะโกนบอกนี่บ่
ครับทุกคนบอกนั่นแหละอยากได้เสื้อโลดเด้อเลขนะ
อืม
โอ้จะได้เสื้อเด้อเลขที่
ครับ
หางเดียวคอรอ
553กับ56อ๋อขอบคุณลุงหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน วันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับลุงอึ่งอีกนะคะ
เด้อ บนเทิงล่างก็เป็นได้นะครับเด้อ
พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าฝันบ่ค่อยแม่นรดน้ำมนต์ให้ฝันแม่นบ่ค่ะ
บ่ฝันเป็นตัวแม่นๆให้ได้สลับกันจังซี่บ่ต้องสลับเลยเพิ่นว่างวดนี้
อืม
เพิ่นว่าฝันแล้วแม่นโลดว่าซั่นเพิ่นวางซั่นไปอาบน้ำมนต์
โอ้เพิ่นให้แม่นเพิ่นให้แม่นเลยบ่
โอ้เป็นเสือก เสียเป็นครึ่งชั่วโมงพุ่นเด้
โอ
เป็นชั่ว้โมงน้ำเป็นโอ่งไม่อาบมาให้เบิดเลยไหม
บ่ค่ะ อืม
ป้าเมื่อนอนยังมื้อแลงมีแห้งยาว
<laughs> ว่ามันจะไปอาบเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดฝันบ่แม่นไปรดน้ำมนต์
เอาดีเด้
แต่ย้อนก็เจ้ามาทางบ่ถูเนาะ
ไปอาบน้ำมนต์กับพระอาจารย์เด้อค่ะ
ป้ามือละสะสี่ห้าโอ่งหมดแล้วอาบ
เออคนทางไกลก็มารถมาแต่ละสองสาม
เสียบ่ ไปอาบน้ำมนต์น้ำเพิ่นเสียค่าน้ำมนต์
บ่ได้เอาบ่ให้เพิ่นจักบาทดอกเงินหลายแล้วอาจารย์เอ้ยเอาแต่ดอกไม้ก็พอ
บ่ค่ะ
เออ
เพิ่นก็บ่ว่าหยัง
เพิ่นบ่ได้เอาหยังเด้อบ่ได้เรียกร้อง
ถ้าขายนี่ล่ะติ
บ่ได้เอาเรียกร้องหยังเด้
จ้า
อืม
เงินนี่บ่ได้ให้เด้อเงินเนาะเคยให้หลายแล้วสะดอกบอกเพิ่นนะ
หามาให้หลายแล้วล่ะติ
มาบ่ได้ว่าเอาเงินเออเอามาให้หลายแล้ว
เอาก็
วางสี่ห้ามื้อบ้านหนองซ้อนก่อนนะก็เอามาถวายให้แสนเนาะ
อืม
เจ้าถือ
ถึก
ก็
หลายเนาะ
เลขถึกเลขแม่นครับ
สั่งไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับลุงอึ่งให้ลุงอึ่ง
ครับ
พา FC เฮงเฮงปังปังๆนะคะ
ครับสำหรับผมคลิปนี้พอยอดว่านเก่าๆก็จะขอยุติในการลงคลิป YouTube แต่เพียงเท่านี้พบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ